กว่าจะมาเป็นวันนี้นำเสนอเรื่องราวของวิวัฒนาการของเว็บไซต์
อืมอันนี้เป็นเว็บไซต์เลยนะครับ
เว็บไซต์นี่ถือเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาจากอินเทอร์เน็ต
อ๋อคนละอย่างกับอินเทอร์เน็ตนะมันเป็น
แล้วก็มีความเก่าแก่
อืม
มากๆพอๆกับอินเทอร์เน็ตเลยเพราะว่า
ครับ
ตอนเซอร์ทิมเบอร์เนอร์ลีเนี่ยกำหนดเรื่องราวของอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะฮะเสร็จแล้วเขาก็กำหนดคำว่าเว็บไซต์ขึ้นมาเลยแล้วก็ใส่ ทฤษฎีของ World Wide Web เข้ามาด้วย นะครับ
อืมครับผม
ก็ถือว่าเก่าแก่มากๆนะครับ
ครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับถ้าไปดูภาพประกอบนะครับ
อืม
เราจะแบ่งยุคสมัยของเว็บไซต์นะฮะที่มีมาบนโลกเราเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมา
ครับ
ประมาณ20กว่าปีเนี่ยนะครับ
ครับ
แบ่งออกเป็น3ยุคด้วยกัน
สามยุค
จริงๆมันมี4ยุคแต่ว่ายุคที่3เนี่ยกำลังจะเข้าสู่ยุคที่3 แล้วก็ยังไปไม่ถึงยุคที่4เพราะฉะนั้นยุคที่4ก็เลยยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนัก
อืม ครับ ใช่ครับผม
นะฮะวันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า3ยุคเนี่ย มันมีวิวัฒนาการอย่างไรบ้างนะครับ
อืมครับผม
เรามาดูทีละเรื่องกันเลยครับ
โอเค
ยุคแรกนะครับเว็บ 1.0 ยุคนี้เขาเรียกว่าการสื่อสารแบบ one way communication one way คืออะไรครับพี่อาร์ตครับ
ก็ ทางเดียวก็คือติดต่อทางเดียว
ครับ
คือเจ้าของเว็บอยากให้คนเห็นอะไรก็พิมพ์ลงไปในเว็บ
ใช่
ก็จะเห็นทางเดียวเพราะฉะนั้นคนดูก็ต้องรอดูเหมือนทีวีอ่ะก็คือผู้ทำอยากให้เห็นอะไรก็
ใช่
ใส่ลงไปในเว็บไซต์
ใช่
แล้วก็คนดูก็ดูไป
บางคนก็เรียกว่าเป็นเว็บไซต์ที่เป็นลักษณะแบบ
นี่คือ
read only
Read only
ก็คืออ่านอย่างเดียว
ครับแสดงความเห็นอะไรไม่ได้ไม่มีคอมเมนต์อะไรทั้งสิ้นอืมครับผม
นะฮะ ใช่นะครับ ยุคแรกๆของเว็บไซต์เป็นแบบนี้ครับคนทำเว็บไซต์สมัยก่อนเนี่ยก็คือจะต้องการที่จะเผยแพร่ข้อมูล
ครับ ครับ
ก็สร้างหน้าเว็บไซต์ของตัวเองขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ส่งเว็บไซต์นี้ขึ้นไปอยู่บนอินเทอร์เน็ต
ใช่
อยู่บนอินเทอร์เน็ตเสร็จแล้วคนอยากจะได้ข้อมูลนี้นะฮะ search ค้นหาข้อมูลมาเจอที่อยู่เว็บนี้คลิกเข้ามาก็มาอ่านข้อมูลที่อยู่ในเว็บการสื่อสารมันจะเป็นอย่างนี้ในยุคแรกๆสักประมาณเกือบ10
ครับ อืม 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 ใช่ครับผม
ปีไม่ถึง10 ปีดี
อ๋อเกือบ10 ปีใช่ไหมครับ
นะฮะยุคแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่ยังไม่นับรวมพวกเรื่องของการสื่อสารเรื่องของการทำแชทเรื่องของการส่งอีเมลเรื่องของการทำเว็บบอร์ด
อืม ครับ
สมัยก่อนหรือว่ากลุ่มสื่อสังคมสมัยก่อนที่ก่อนที่จะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่ ครับผม
นะฮะไม่ได้นับเพราะว่าอันนี้เราพูดกันถึงเฉพาะเว็บ
อ่า
เราผ่านมาสักระยะหนึ่งไม่ถึง10 ปีดี
ครับ
เราก็จะเข้าสู่ Web 2.0 ครับ
อืมฮึ
Web 2.0 เนี่ยมันคือวิวัฒนาการที่ต่อเนื่องมาจากภาคแรกสมัยก่อนเราไม่รู้จะไปไหน
ครับผม อืม
เราก็เข้า Google เราพิมพ์หรือว่าเราเก่ากว่านั้นอีกเราเข้า yahoo.com
อืม
เราไปที่เว็บท่าแล้วไปเลือกเว็บแล้วเราสนใจคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปอ่าน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
หลังๆมาเนี่ย คนที่อยากจะเผยแพร่เรื่องราวตัวเองบ้าง
อืม
ก็ต้องสร้างเว็บขึ้นมาเอง
อืมเว็บ
มันยาก
ใช่
มันยากนะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะสร้างเว็บไซต์ขึ้นมาเองได้
ครับผม เมื่อก่อนนี้ใครทำเว็บได้นี่ต้องถือว่าต้องมีความรู้เยอะมากๆใช่
โอ้โหเขียนภาษา HTML สมัยก่อนเนี่ยการสร้างเว็บเนี่ยมันเริ่มจากการเขียนเป็นโค้ดขึ้นมาเลย
ใช่ครับเป็น
แค่พื้นสีเป็นสีเดียวเนี่ย สมมติสีขาวสีดำเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าคุณพิมพ์ลงไปว่า พื้นสีขาวนะ
ไม่ใช่
ไม่ คุณต้องพิมพ์
มัน
color แล้วก็ 00100 000
background color เท่ากับ
back bg kd color เท่ากับ 00100แล้วก็ปิดวงเล็บ
เท่ากับแล้วก็ เป็นรหัส
HTML
ใช่ครับผม
โอ้โห มันยาก
อืม ใช่ครับ
จะสร้างภาพกราฟิกขึ้นมาก็ต้องใส่ hyperlink
อืมใส่ text link อ่า
a href text อะไรสักอย่าง
ใช่ครับเป็น
สมัยก่อนนะโอ้โห
ต้องรู้ต้องมีความรู้คนที่เขียนโปรแกรมทางเว็บไซต์ได้จะต้องมีความรู้เรื่องภาษาเขาเรียกว่าภาษา HTML ครับผม
ใช่
อืม
พอคนเริ่มใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้น
ครับ
คนก็เริ่มอยากจะเปิดเผยเรื่องราวตัวเองมากยิ่งขึ้น
ครับผม
มันพาให้ทุกอย่างเนี่ยพัฒนาเข้ามาสู่ยุคของเว็บ 2.0 ยุคของเว็บ
อืม
2.0 เนี่ยเขาเรียกว่ายุค user generate content
เริ่มจะ user หรือผู้ดูเนี่ยจะเริ่มจะไม่ได้ดูอย่างเดียวละ
ใช่
ก็เริ่มจะสามารถที่จะพิมพ์
เป็นคนสร้างคอนเทนต์เองละ
คอนเทนต์ลงไปในเว็บไซต์ได้ด้วยโดยที่
เป็นคนสร้าง
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่อง HTML แล้ว
ใช่
ก็คือตัวระบบเว็บเนี่ยรองรับละ
ใช่มันก็จะมีเว็บไซต์ที่สามารถสร้างเว็บสำเร็จรูปขึ้นมาได้
ครับผม ได้ใช่
อย่าง GeoCity
โอ้โหเก่ามากนะ
ใช่ไหมฮะ
GeoCity เนี่ย
<coughs> เก่าเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีบริการที่เริ่มให้คนเนี่ยเข้าไปเขียนไดอารี่ออนไลน์ได้
อืมใช่
คนก็สามารถเข้าไปเปิดเผยเรื่องราวของตัวเอง
ครับ
เอาวันนี้ฉันทำอะไรบ้างพิมพ์พิมพ์พิมพ์
อืม
แล้วก็แปะเข้าไปในแพลตฟอร์ม คือมันเป็นแบบฟอร์มง่ายๆ
ครับ
เข้าไปกรอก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 แล้วก็โพสต์
ใช่ ใช่
คนก็จะสามารถเข้าไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้เราก็จะเริ่มเฮ้ย
ครับ
เราไม่ได้ติดตามข้อมูลจากเว็บไซต์อย่างเดียวละ
อืม
เราเริ่มติดตามคนอื่นๆ มันเริ่มมีคนที่เป็นคนสำคัญของโลกนี้โผล่ขึ้นมาละ
อืม ใช่ อ๋อใช่ใช่
เราสนใจคนคนนี้เพราะอะไร เพราะวิธีคิดของเขา เพราะวิธีการดำเนินชีวิตของเขา
อืม
เพราะประสบการณ์ชีวิตของเขา
ครับ ครับ
User Generate Content
อืม
จึงเริ่มต้นพัฒนามา
อืม
หลังจากนั้นก็มีเว็บบล็อก
อืมเริ่มมีเว็บบล็อก
เว็บบล็อกก็เป็นสูตรการสร้างเว็บแบบง่ายๆ
ครับ
เริ่มมีระบบ CMS ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้น
ครับผม
เริ่มมีโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ใช่อา
Facebook
ครับ
Facebook ไม่ได้มีเนื้อหาเป็นของตัวเองเลย แต่เนื้อหาบน Facebook ทั้งหมดเป็นของพวกเรานี่แหละ
ใช่เอาคนอื่น ใช่
เรานี่แหละขึ้นไปเปิดเผยชีวิตเรา โพสต์รูปเรานะฮะแล้วก็บ่นเรื่องราวของเรา
ใช่ อืม
แล้วเราก็ดราม่ากันเอง เราก็ทะเลาะกันเอง
ครับ <chuckles>
<laughs> Facebook ก็อยู่เฉยๆ
ใช่
คอยนั่งแบนเราอย่างเดียว
ครับถ้าทะเลาะกันมากก็แบนเสียเลย
<laughs> ใช่
นะครับผมนี่
YouTube ก็ถือเป็นเว็บ 2.0
อืม
เพราะให้คนเนี่ยมาเปิดเผยเรื่องราวของตัวเอง
ใช่ อัพคลิปลงไปได้ใส่ข้อมูลลงไป
พอเข้าสู่ยุค Web 2.0 เนี่ยโอ้โหเว็บไซต์บนโลกนี้เยอะมากมีบริการต่างๆเกิดขึ้นมากมาย
อืมเยอะเลย อืม
มีสิ่งที่เกิดขึ้นมากมายมีอะไรบ้างโอ้โหเยอะแยะนะ Flickr นี่คือให้คนถ่ายรูปขึ้นไปโพสต์รูป
อืม รูป ครับ ครับ
Daily Motion เนี่ยคล้ายๆกับ YouTube แต่จะเน้นเรื่องของข่าว
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
มีบริการอะไรคุ้นๆ Vimeo อันนี้ก็ญาติ YouTube เลยนี่ผมชอบอันนี้
อะไร
อันที่อยู่ตรงกลางๆอยู่ใต้ Last FM สีแดงๆ
อ่าฮะ
Delicio
อันไหน
US
อันนี้คืออะไรไม่รู้
นี่ชื่อโดเมนเขานะพอเอาคำนี้ทั้งหมดมารวมกันมันคือ Delicious
อ๋อก็แปลว่าอร่อย
Delicious เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่มีแนวคิดดีมากๆคือเราไปเจอเว็บไซต์ไหนเจ๋งๆเนื้อหาดีๆบทความโพสต์เรื่องราวดีๆหรืออะไรก็ได้ที่มันเจ๋งๆเราเอามาโพสต์ครับเราเป็นคนเอามาโพสต์
อ่า อืม ครับ ครับ อืม อ๋อเอามาโพสต์ในเว็บนี้
แล้วเว็บนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของเจ๋งๆ
อืม
แล้วเขาจะใช้วิธีกลั่นกรองตามความนิยม
ครับผม
คือสิ่งที่เรามาโพสต์เนี่ยถ้ามีคนเข้ามาดูแล้วชอบแล้วกดลิงก์
อืม อืม
เราจะได้คะแนน1คะแนน
อืม
คะแนนที่เยอะที่สุด
ครับ
จะอยู่บนสุด
อ๋อมันปั่นกันได้ไหมพี่
ก็แล้วแต่อยากปั่นก็ปั่น
โอเคครับอืม
แต่คือคะแนนที่เยอะสุดมันจะอยู่บนสุดเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้ามาใน Delicio
เหมือน
US เนี่ย
เหมือนก็ดูเว็บ Popular
เราจะได้เห็นสิ่งที่ว่าตอนนี้คนกำลังฮิตอะไร
กำลังฮิตเข้าเว็บอะไรกัน
แล้วก็ไปเรื่องนี้โอ้โหเนี่ยผมเริ่มต้นทำรายการ
อืม
IT
ครับ
จาก Delicio US เนี่ย
ก็คือเข้าไปหาข้อมูล
คือเข้ามาดูว่ามีอะไรเจ๋งๆแล้วก็แนะนำคนดูในยุคแรกๆทำแบบนี้เลยนะอันนี้เจ๋งมากแล้วทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับโดนซื้อแล้วก็กลืนไปเป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับผม อืม อืม อ้าว ไม่มีเว็บในลักษณะเดียวกันไม่มี
ใช่นะใช่ Google ก็มาทีหลังนะครับ
ไม่มีเลยโอเคครับ ครับผม
เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้นะครับ
แต่ Google เนี่ยเดิมทีมันไม่ได้ว่าให้ user ในการ add แต่หลังๆก็เริ่มมีการใส่ข้อมูลใน Google Business My Business ก็สามารถใส่ธุรกิจของเราเข้าไปได้
ใช่อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์เสริม
อืม
ที่เขาเสริมขึ้นไปนะครับ
ครับผมซึ่ง
ทั้งหมดนี้คือ
เยอะเหมือนกัน
Web
ครับผม
2.0 ซึ่งเป็นยุคที่ เรากำลังใช้อยู่นี่แหละ
นาน ใช่ใช่
ตัวนี้อย่าง Facebook Social Network ทั้งหลายแหละเราก็กำลังใช้อยู่แต่มันเป็นยุคปลายของ
ครับ
Web 2.0 ละ
แล้วต่อไปมันจะเป็นยังไง
เรากำลังจะเข้าสู่ยุค Web 3.0 ในอีกไม่ช้า
เป็นยังไงครับ
เขาบอกว่าปริมาณคนใช้งานนะครับ ปริมาณเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องเนี่ยสังเกตไหมพอยุคแรกเนี่ย
อืม
เรามีอยู่ประมาณ 250,000 เว็บไซต์
ครับผม
นะฮะช่วงที่เวลาเราใช้กันอยู่ 1996 พอมาปี 2006 เห็นไหมฮะเนี่ยเวลาประมาณ
ครับ
10 ปีเราถึงเปลี่ยนมาเป็น Web 2.0 พอ Web 2.0 ปุ๊บโอ้โหมันขึ้นมาเป็น 80 ล้าน จาก 250,000 มันเป็น 80 ล้านเลย
เว็บไซต์นะ ครับผม
แล้วคนใช้เยอะมากใช่ไหมฮะ
อืมครับ
อีกหน่อยเนี่ยเขาคาดการณ์กันนะครับว่าเราจะไปสู่ Web 3.0 เนี่ย
ครับผม
เราจะไปกันถึงระดับไหนครับ
800 ล้านไซต์ครับ
800 ล้านไซต์
ก็ขึ้นเป็น10เท่า
เยอะมากๆ
เรื่อยๆปี2016นี่หมายความว่ายังไงครับเริ่มมาแล้วสำหรับบางเว็บ
เขาบอกว่ายุคของ Web 3.0 เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 โดยที่เขานับจากอะไรรู้ไหมฮะ
อืม อะไรครับ
นับจากคริปโตเคอเรนซี
อ๋อ
นับจากทฤษฎีของบล็อกเชนนับจากทฤษฎีของ
ครับ
BTC
ครับผม
พอมีสิ่งนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกคนเขาก็เริ่มร่างคอนเซปต์ของเว็บ 3.0 เลยบอกว่า
อืม
ในอนาคตเนี่ย
ครับ
เว็บเนี่ยนะฮะมันจะสามารถเก็บทรัพย์สินอันมีค่า ในลักษณะ
อืม
NFT
ครับผม
ใช่ไหมฮะเก็บเอาไว้ได้เสร็จแล้วเราจะสามารถซื้อขายกันได้ด้วยสกุลเงิน
อันนี้เริ่มเคยได้ยิน
Digital
อืม
โดยที่เราสามารถทำธุรกรรมแบบอัตโนมัติ
ครับ
มันไม่ใช่อีคอมเมิร์ซแบบทุกวันนี้ที่จะต้องมี gateway อ้าวคุณลงหน้าขายของ
ครับ
มีลูกค้ามาคลิกใส่
อืม
รถเข็น
อืม
รถลูกค้าชำระเงินโอนเงินเข้ามาในธนาคารใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่
ถ้าเป็นเว็บ 3.0 มันจะไม่ใช่ระบบการค้าขายแบบนี้แต่จะเป็น
อืม
NFT มาวางไว้ NFT เนี่ย
ครับ อืม
ใช้บล็อกเชนในการกำหนดควบคุม
อืมใช่
ว่าใครเป็นเจ้าของ
ครับ
พอมีคนเข้ามาซื้อ
อืม
คุณโอนคริปโตเข้ามาไม่ต้องผ่านธนาคารไม่มีตัวกลางคุณโอนคริปโตเข้ามาฟับ
อืม ครับ ปั๊บ
เขียน smart contract ใหม่ว่า NFT ตัวนี้ได้เปลี่ยนเจ้าของแล้วและไอ้ของชิ้นนี้จะหายจากเว็บเราไปโดยอัตโนมัติเลย
เป็นของ อืมแล้วไปอยู่กับ wallet คุณหรือไปอยู่อะไร
ไปอยู่กับคนนั้นเลย
ครับผมอืม
ถ้าคนนั้นมีเว็บก็จะไปโผล่ที่หน้าเว็บคนนั้นเลย
อืม
นี่คือทฤษฎีของเว็บ
ครับผมอืม
3.0 มันจะทำให้การทำธุรกิจบนโลกออนไลน์มันมีอิสระมากยิ่งขึ้น
เร็ว แล้วก็เร็วขึ้นเยอะ
เร็วยิ่งขึ้นถูกต้องมากยิ่งขึ้นโกงยากยิ่งขึ้น
อืม อ่ะ
เว็บ 3.0 จึงเป็นทฤษฎีใหม่ที่กำลังค่อยๆคืบคลานเข้ามาในปัจจุบัน
ครับผม
นะฮะแถมสุดท้ายเรายังมีเว็บ
อืม
4.0 ด้วยนะครับ
มี 4.0 อีกเหรอ
4.0 คือโลกอนาคตของเว็บไซต์เขาบอกว่าโลกอนาคตเว็บไซต์เนี่ยจะเรียกว่า Symbiotic Web คือ AI จะเข้ามาทำงานแทนเว็บละ
เป็นระบบ AI เลย
เปิดมาเนี่ยในเว็บเราเนี่ยจะไม่มีหน้าตาอะไรจะไม่มีข้อมูลใดๆอยู่ในนั้นแต่จะมี AI อยู่นั่งอยู่ในเว็บเราเลยแล้วก็แบบว่าอ่ะพี่จะเอาอะไร
แล้วจะมีอะไร อ่า ซึ่งไม่ใช่เป็นการแนะนำเว็บไซต์แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลอะไรบางอย่าง
ไม่มีข้อมูลตายตัว
อ๋อ
เว็บไซต์ในยุค 4.0 จะไม่มีข้อมูลตายตัวแล้ว
ครับ
อยู่ที่ว่าใครคนไหนจะ train AI ขึ้นมาได้เก่งกว่ากัน
อืมก็คือข้อมูลก็จะแบบคือจะไม่ fix แล้วจะมีการเรียนรู้จากทั่วโลก
ใช่ ใช่
มาแล้วก็สามารถเป็นข้อมูลส่งกลับมาให้มาเป็นก็คือเว็บไซต์ก็คนทำเว็บไซต์
ใช่ ใช่
2.0 3.0 อะไรก็มีไปแต่ว่าเว็บยุคใหม่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
ใช่ ใช่แล้วครับ
โอ้คล้ายๆกับการแชท GPT อะไรแบบนั้นหรือเปล่าฮะ
คล้ายๆเลยครับ
ที่สามารถที่ AI จะเป็นตัว generate ข้อมูล
ใช่
generate อะไรข้อมูลออกมาให้เราได้
แต่ตอนนี้ ChatGPT ก็ Microsoft ก็เข้าไปสนับสนุนให้ทุน
ใช่
แล้ว Microsoft ก็จะเอา ChatGPT มาใส่ใน Bing เท่ากับว่า
ใช่
Search Engine อย่าง Bing เนี่ยก็จะกลายเป็น
ครับ
AI อีกหน่อยเราถามอะไรไปใน
อืม
Bing เนี่ย Bing ก็จะตอบมาแบบเป็น ChatGPT เลย
ครับซึ่ง
คือตอบมันเป็นประโยครูปประโยคเหมือนคนคุยกันเลย
ใช่อื
นะฮะ
มครับผม
เอ๊ะอีกหน่อยไม่น่า ไม่มีรายการเราแล้วมั้ง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยากรู้อะไรก็ไปถามพวกนั้นได้ก็ให้ ChatGPT มันสอนเราได้
ก็บางที บางทีคนเราก็ไม่ได้รู้ว่าเราจะอยากรู้อะไรไง
อ๋อเหรอไม่ได้อยากรู้อะไร
เอ่อ ไม่ได้อยากรู้ว่าเราอยากจะอยากรู้อะไรจนกระทั่งเราบอกเอออยากรู้
อ๋อ ถ้าเราไปถาม ChatGPT นะวันนี้เราควรรู้เรื่องอะไร
อ่า
มันคงฆ่าตัวตายนะ
<chuckles> เดี๋ยวมันอาจจะบอกก็ได้นะ
มัน แบบจะรู้ไหมอ่ะ
อืมมันอาจจะรู้ก็ได้นะ
เออ
เออเรายังไม่รู้
คุณควรจะรู้เรื่องนี้นะวันนี้
สนใจไหม
เราเสร็จดิเราเสร็จเลยเราจบกันเลย
<laughs> ครับผมอ่า
นะฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อืม
ทั้งหมดนี้คือวิวัฒนาการของเว็บไซต์